สองสองร้อยห้าสิบ เอากลางเนินครับพี่ต่อ มาแล้วครับ ดับเบิลยู อาร์ ร้อยห้าสิบ อาร์ โอ้โห สวยงาม สวยงามมากครับ สองสามศูนย์ครับ เค เอ็กซ์ สองสามศูนย์มาแล้วสองสามศูนย์มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปรอดไหมรอดไม่รอด ไม่รอดครับไม่รอดครับต้องลงเลยครับลงเลยโอเค นิดหน่อยครับไหวไหม คันคันต่อไปมาเลยคันต่อไปมาเลย คันต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็เดี๋ยว
พื้นรองเท้าก็หลุดแล้ว
เอาเชือกใหม่มาไปเลย
ผมบ่มีไอ้เกี่ยวปล่อยมันมันหัวจะหลุดมือนี่ มันมืนก้อนหินอยู่หัน แล้วสามร้อย L มาแล้วสาม L ส่งเข้าประกวดครับสามร้อย L สุดยอดครับสวยสวยสวยงาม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  สวยสวยสุดยอดไปเดินแล้วไปเดินแล้วไปต่อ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  โอ้โห โอเคครับไปเดินแล้วโอเคดันต่อได้อยู่ ก้อนหินนะครับก้อนหินจะลื่นหน่อยก้อนหินลื่นหน่อยตรงนั้นน่ะ ถือก้อนหิน มาเลยมาเลย โอ้เดี๋ยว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 
จับแฮนด์ไว้
อ่ะโอเค
จับแฮนด์ไว้
โอเคโอเคขึ้นแล้ว
โอเคพร้อมเลย พร้อมเลยนะ จะเสียหลักนะ
ขึ้นนั่งเลยขึ้นนั่งเลย ขึ้นนั่งขึ้นนั่งขึ้นนั่ง จีครับลูกหกสามมาแล้วมาแล้วรัวสวยแจ๋ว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 เลยแจ๋วแจ๋ว โอ้โหติดปลายเนิน อยู่ อยู่จะลงหรือจะขึ้น ลงดีกว่าใช่ใช่ลงเลย
กดหน้าน้อยไปเปล่า
ไม่รอดครับ สวยสวยแจ๋ว <laughs> ให้มาตามทางเลย <laughs> เฮ้ยโอ้ มาเลยมาเลยมาเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับแรลลี่ครับแรลลี่ แรลลี่เขาเขียวครับ แรลลี่เขาเขียว สวยงามสวยงามครับสวยงาม มาช่วยกันเลยมาทางเดียวกันเลยอ่ะมาทางตามคันนี้เลยอ่ะ <laughs> ต้องออกซ้ายถ้าออกซ้ายรอด ใช่ ครับ พี่หนุ่มเอาแล้วพี่หนุ่มมาไงรอดไหมรอดไอ้ เอาสุดยอดสุดยอดอ่ะโอ้โห เอาจนได้เอาจนได้เอาจนได้ครับไม่ยอมครับโอ้โหสุดยอดมากโอ้ยอดสุดยอดได้ครับ ปีมาแล้วฮันบามาแล้ว สวย อยู่ที่เดิม <laughs> เนินนี้ครับ take ที่สามนะครับ take สามนะครับ เค เอฟ ร้อยสี่สิบ จี Enduro Bike Thailand นะครับ สุดยอด มันต้องล้มแบบนี้ถึงจะมัน ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องช่วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนเลื่อน โอ้ยรองเท้าก็เปิด รองเท้าเปิดรองเท้าเปิด ไม่ต้องครับไม่ต้องเอาไว้ รองเท้าไม่ดี โอ้ย โอ้ย มันเบี้ยวแล้ว เทคสี่ครับ สี่ครับเทคสี่ <laughs> รอดครับผมสุดยอด <laughs>
นวลเลย
โอ้เมื่อกี้เปิดหนักมากเลยแล้ว ลื่นมาก รอดครับผม สวยงามมากครับพี่ต่อสวยงามมากจะเลี้ยวกลับแล้วครับ สุดยอด สุดยอดครับผม เขาเรียกเนินอะไรนะโอเค ชื่อเนินอะไรเนินสี่ครับบรรยากาศเนินสี่นะครับวันนี้ บรรยากาศที่เนินสี่นะครับเป็นไงครับอยู่เป็นไงครับอยู่วันนี้ชิลไหมครับชิลไหม
สบายพี่วันนี้
สบายชิวๆนะครับ ดับเบิลยู อาร์ แล้วครับอาร์บอกว่าสบายชิลมากเลยครับ อยู่นะครับ ดับเบิลยู อาร์ ต่างตรงจากบางพีนะครับพี่ต่อ สายสายบันเทิงนี่ขึ้นไปแล้วครับ ซี ไอ เอฟ แรลลี่ไปแล้วครับแรลลี่ ต่อไป ดับเบิลยู อาร์ ครับ คุณครับรอเป็นแถวครับผม ต่อแถวยาวกันมาเลย สวยงามครับสวยงาม เอาโยมาโยมา แจ๋วชนตูดเลย <laughs> ไม่ถ้าไหลต่อเนื่องง่ายเนาะ
สบายมากพี่
นี่ชิวๆนะครับ ไม่ช่วยนะครับสุดยอดมาก โหดจริง เทกระแทก เทกระแทกรอบนึงสายโหด เอาเลย สวย เอาอีก ให้พี่ช่วยบอกได้เลย
ยัง
เอามาไม่รอดไม่รอดไม่รอดพี่ดีกว่า
ครับพี่ ขออีกรอบนึง
เอ๊ะ แล้วสุดยอด เรื่องตัวเองครับสุดยอดมาก โอเคครับตอนต่อไป สามร้อย แอล พี่หนุ่มนะครับ ตอนนี้รองเท้าเปิดแล้วครับ การนี่หรือการเน่าไม่รู้ครับ เป็นรองเท้าการเน่าไปแล้วครับ เปิดเปิดแล้วครับพื้นรองเท้า โหดมากที่นี่เขาเขียว รองเท้าเปิดไปแล้วการนี่การเน่า อ่ะ โอ้ย
สั่นครับ
แมน เพราะว่าถ้าผมดึงหนาปุ๊บเจ้าจะขึ้นตรงนั้นได้ปุ๊บเจ้าจะพุ่งมาเนี่ยทันที อันตรายนิดนึง
เดี๋ยวก่อน
เราขึ้นก่อนไหม
ฮะ ให้ช่วยพี่เขาดึง
โอ้หมดแรง
อายุสู้ตาย
รถล้อไปฝั่งนั้นว่ะพี่
ฝั่งไหน ฝั่งไหนพี่
หลัง
จะสาวไหมพี่ถ้าสาวดีกว่า
มาฝั่งนี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมสับ
สาวดีกว่า
อ๋องั้นเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวผม จับไปให้แล้ว
ระวังสไลด์ลงที่เดิมนะ
ก็ค่อยๆต๊อกมาแล้วกันเดี๋ยวหมุนล้อหน้าให้จะได้ไม่ดัง
โอเค โอเคผ่านแล้ว ได้สวนได้
เนินสี่ เนินสี่ครับเนินสี่ เนินสี่หินตั้ง รอดครับรอดไปหนึ่ง โอ้ สุดยอด นี่ครับบริเวณเนินสี่นะครับ เนินสี่หินตั้งสุดยอดครับ สุดยอด โอเคครับสองสามศูนย์ครับ
มาล่องน่าจะดีกว่าป่ะพี่เดี๋ยวช่วยลาก
สองสามศูนย์มาแล้ว
ลองก่อนไหม
โอ้โห โหดมากครับโหดมากสุดยอด
โอ้ยลงร่องพอดีเลย
ลงล่องนะครับ
สาวหน่อยสาวหน่อย
เนินสี่ ลักดัน
สาวหน่อยครับสาวหน่อยครับรถแฮนงอแล้วโปรดเห็นใจ
เฮ้ยหินตั้ง
นี่แป๊บนึงเอาหินออกก่อนน่าจะได้อยู่
เดี๋ยวถอยถอยลงมาใหม่กันเลยก็ได้
เอามาใหม่เลยปกติก้อนหิน
ไม่เอาหินลง
ระวังขานะครับผม โอเค
เบน
อ่ะขึ้น
ย้ายหน้านี่
แป๊บนึงพี่หมุนตรงนี้ก่อน
ข้างดีกว่า เข้าข้างต้นไม้อะ เนี่ยเอาข้างผ่าหินนี้เลย ใช่ใช่ นี่เอง
ขึ้นไปข้าง
ครับสุดยอด แล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เนินสี่ครับเนินสี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาฝั่งนี้ไหม
ไม่โดนไม่โดน
อีกนิดเดียว ได้แล้วได้แล้ว โอเคครับไปได้แล้ว ครับ สุดยอดมากครับเนินสี่โอ้โหบรรยากาศสุดยอดจริงๆนี่ครับ ไปเนินสี่นะครับ
หมดแรงก็เนินสี่นี่แหละครับ
<laughs> ไหนหมดแรงแล้วเหรอ หมดแรงแล้ว
แรงเนินสี่
ขี่จะขี่จะเข็นก็แล้วแต่นะครับยังไงก็ได้ขอให้มันขึ้นมาได้นะครับผม จะไปเนินห้าต่อนะครับตอนนี้อยู่ที่เนินสี่ บรรยากาศเนินสี่นะครับจะต่อที่เนินห้านะครับ
อ๋อนี่ฝั่งซ้าย
โอ้โห บ้าไปแล้ว สุดยอดครับ โอ้โห
แต่ก่อนผมมาไม่เป็นร่องอะพี่
ฮะ
แต่ก่อนผมมาไม่ไม่ไม่มีร่อง
มันเป็นร่องเหรอ
อ่าร่อง ต่อไปอะ